สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ หายไปหลายวันก็มาทำตัวนี้อยู่นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นปั๊มใหม่ครับ แล้วก็ใช้แผง3แผงครับ ไม่เล่นแล้วนะครับ ของถูกไม่ไหวครับ มันพังง่ายครับ มานั่งทำนั่งซ่อมนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้ครับ ก็เปลี่ยนเป็นตัว 72 โวลต์ครับ 750 วัตต์ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อฮันดูโรครับ ไฟแผงก็ ประมาณ ไฟแผงก็ 90 ถึง 120 โวลต์ครับ ก็แต่ว่าตัวปั๊มเป็น 72 โวลต์ครับ ก็จะเป็น brushless ครับตัวนี้เป็นมอเตอร์แบบ brushless ใช้กล่องควบคุมนะครับ แรงดันก็ดีดีหน่อยก็ 90 ถึง 120 ครับ กระแสก็ run เต็มที่อยู่ประมาณ 6 แอมป์ครับ มันจะใช้กระแสอยู่ประมาณ 6 แอมป์ครับ ตัวนี้เป็น 750 วัตต์ เอาใช้กับแผง เป็นตัวนี้ครับ โมโนครับ 400 วัตต์ 1 แผง แล้วก็โพลี 250 วัตต์ 2 แผงนะครับ ก็จะเป็นประมาณ 900 วัตต์นะครับ ก็อนุกรมกันครับ เป็นแผงอนุกรม โมโนเอาโมโนกับโพลีมาอนุกรมกันครับ ก็มาดูน้ำครับ นี่ครับ น้ำก็ไหลแรงดีครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วก็ยังไหลดีอยู่ครับ ถ้าเป็นเครื่องเก่าบ่าย 3นี้จะไม่ไหลครับ แต่นี่เครื่องนี้ดีนะครับ นี่ครับ น้ำไหลแรงดีครับแบบ ชกกระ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 ชกเลยครับ เล่นอย่างนี้ดีกว่าครับ ลงทุน ไปเลยดีกว่าไปเลยดีกว่านะครับ ขี้เกียจซื้อบ่อยนะครับ ตัวถูก ซื้อตัวนี้ไปเลยนะครับ 6,000นะครับ ตัวนี้อยู่ใน ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ ก็ท่อดูดก็เป็น2นิ้วท่อออก2นิ้วครับ ก็ใช้ง่ายครับ พอเปิด สับเบรกเกอร์แล้วมันก็จะขึ้นเลยครับ แต่ว่าเราต้องโยกน้ำก่อนนะครับ โยกน้ำให้เต็มท่อก่อนนะครับ แล้วปั๊มจะได้ดูดได้เลยครับ ไม่งั้นมันจะดูดนานนะครับ มัน run ตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้น้ำไม่มีเนี่ย มัน run มากมันจะไม่ดีนะครับ run นานๆนะครับ ซีลมันจะ รอบมันจะเร็วครับ ซีลมันจะเสียง่ายครับ ก็เลย ต้องเอาน้ำเนี่ยให้เต็มก่อนนะครับ น้ำให้เต็มท่อก่อนแล้วค่อยใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปในเครื่องแล้วก็ ค่อยเปิดคัทเอาท์นะครับ มันจะได้ดูดขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ เล่นของแพงไปเลยครับตอนนี้ ไม่ไหวแล้วครับ มานั่งซ่อมนะครับ ลงทุนครั้งเดียวครับ 6,000 วัตเลทเนี่ยมันไม่ต้องเปลี่ยนแปลงถ่านครับ แต่ว่ามันก็จะเปราะบางหน่อยตรงกล่อง control มันนะครับ เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันขับด้วย MOSFET นะครับมันบางทีมันก็เสียง่ายนะครับไอ้พวกนี้ ถ้ามันร้อนมากๆเลย แต่นี้วันนี้ลองเปิดทั้งวันนะครับ เปิดตั้งแต่3 โมงเช้าตอนนี้ก็ บ่าย 3แล้วครับ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็เพิ่งซื้อมาลองทำดูครับ แต่ก่อนก็ใช้เครื่องเล็กๆครับเครื่องละ700-800ใช้กับแผงหนึ่งนะครับ นี่ครับใช้ไปใช้มาจนมี3แผงครับ ไอ้เครื่องละ1,000เครื่องละ700นะครับ คือซื้อเครื่องตัวหนึ่งก็ซื้อแผงมาตัวหนึ่งซื้อเครื่องตัวหนึ่งก็ซื้อแผงมาตัวหนึ่งครับสรุปพังทุกตัวนะครับ ไอ้เครื่องละ1,000เนี่ย พังจนขี้เกียจซ่อมนะครับ ก็เลยเอาแผงนะครับ แผง3แผงนะครับมารวมกันไปเลยครับ มันจะใช้ได้กับตัวนี้ เครื่องหนึ่งครับเป็น120โวลต์ครับ120โวลต์กระแสก็อยู่ประมาณ 5-6 แอมป์นะครับ5แอมป์ก็ run ได้นะครับเครื่องตัวนี้3แอมป์3แอมป์มันก็ run นะครับ แต่ว่า ก็ควรอยู่วัตต์อยู่ที่ ประมาณ 800-900 วัตต์เนี่ยมันก็กำลังดีครับตัวนี้ก็รวมกันก็ประมาณ900วัตต์นะครับ ก็แผงดำ mono แผงดำ mono นี่ก็ ประมาณ9แอมป์นะครับไอ แผง poly เนี่ย8แอมป์ครับ มันก็ใกล้ๆกันครับก็เอามาอนุกรมกันใช้กันได้ครับ ก็เดี๋ยวจะใช้ไปเรื่อยๆครับ ว่ามันใช้งานดีไหมครับ ก็คอยติดตามตอนต่อไปนะครับว่ามันจะอยู่ได้นานหรือเปล่า ถูกหรือแพงใครจะอยู่ได้นานกว่ากันครับแต่ถูกเนี่ยใช้มาเยอะมากครับ มันจะพังอยู่เรื่อยๆนะครับ มันจะชอบพังครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นของแพงไปนะครับซื้อไปเลยทีเดียวนะครับ 5-6 พันนะครับ ให้มันจบไปครับ น้ำมันก็จะแรงกว่าเยอะมากเลยครับ น้ำมันแรงกว่าเครื่องละพันเยอะเลยครับ750วัตต์ นี่รันไม่ถึงครับอันนี้รันประมาณ400วัตต์ครับน้ำแรง ตอนเที่ยงเนี่ยรันเต็มแต่ว่ารันแค่660วัตต์ คือสงสัยคือกล่อง control เนี่ยเขาจะ ตั้งมาแค่นั้นครับ แต่มัน run เต็ม750ครับ แต่ว่าเขาอาจจะ เผื่อให้มันได้แค่นั้นครับ เพราะว่าเดี๋ยวมัน เต็มกำลังมันเกินไปนะครับ มันจะเกิดความร้อนนะครับไอ้พวกทองแดงมันนะครับ มันจะร้อนเกินไปครับ กล่องมันก็จะร้อนนะครับ วงจรมันจะร้อนนะครับ ไอ้พวก MOSFET มันจะพังไวครับ เขาก็เลยก็คงจำกัดไว้ประมาณ600กว่าวัตต์นะครับแต่ขับเต็มมัน750วัตต์ครับ ตอนนี้ก็พามาดูนะครับ เปลี่ยนไปเลยนะครับ ใช้อันแรงๆไปเลยนะครับ ลงทุนทีเดียวครับ ก็ดูท่ามันจะทนกว่าด้วยนะครับ ดูเป็นแบบมีมาตรฐานดีกว่าครับ มียี่ห้อนะครับ เป็นของฮันดูโรครับ มีกล่อง control ครับ มอเตอร์มันก็ดูดีครับอันนี้เป็นปั๊มลอย ปั๊มเพลาลอยครับ ก็แรงอยู่ครับ ตอนนี้ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ